สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
เอ้า เขาถอดเลยเหรอ อืม ที่ไม่ใช่ ที่ไหน
นี่อันซุปสมไม่ได้เลย
อันนั้นบ่
ไปยี่บ่
เอาอยู่สุดบ่ไอ้ป้าเอาให้ไหม
มาเจ็ดให้
เอาเปียกบ่ล่ะ
เป็นไงรอแล้วนี่นะ เกียวเกียวคนหล่อแล้วนี่นะลุงผมเป็นคนหล่อครับนี่อันนี้นะลูกนะ
เอาบ่ได้ลูกเอาบ่ได้ นี่ เป็นหยังเหรอเฮ้ย ฮะ
เกียว เกียวครับ
เอา เอา ไม่ต้องเช็คกัน จับเฉยๆห้ามอุบเลย เอา
ม่วน
ม้วนบาดเนี่ย ม้วนจะมือ เฮ้ยหิวผู้ใดขึ้นไงทีนี้
แม่มัมน่ะละ
เออพอลูกมันสิเอาถึงละบาดหลายย้อนทิเอ้าไม่ สิเอาได้ละบาด มันสิเอาได้ละมันสิเอาถึงละมันสิเอาถึงละ เอามาพอลูกเอาไปถึงได้บาด หลายย้อนไป
ครับเอาครับเอาไปให้
ถึงหัวเจ้าของเด้อ ถึงหัวเจ้าของเด้อ ไม่เออ เอา เอาสิไม่ใจละบาดเนาะนี่ขนาดนี้บาด เอาแหว่ เออ เออ หยัง
ไปลงสีไปลงสีปะ
ยัง
ไปลงสีบ่
อ่ะถือเอาถือเอา
ไปหาลงสีเข้าไป
เออไปใส่
ปะพา FC ไปเบิ่งลงสีปะ
ไปใส่ละ
ลงสีเสร็จหรือยังครับลุง แม่แม่นั่นละ
ไปลูกอมลูกอมลูกอม มันสิรุดมือลูกมันสิรุดมือลูก ไปครับไป
ไปดูลงสีสิ
ฮอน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 
ปิดเพลงให้หน่อยค่ะ ปิดเพลงให้หน่อยครับ อาเจียวเจียวมาชมลงสีครับ
เดี๋ยวให้ป้าลงไปดู
นี่ลงสีกำลังเสร็จแล้วนะครับผม พรุ่งนี้ส่งได้อยู่บ่เนี่ย กำลังประกอบนะคะ เครื่องเทียนประเจ้าพาให้เบิ่งเหมือนพี่น้องเทียนสร้างแล้วกำลังเห็ดน่ะ วันนี้ พ่นสีเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ช่างก็จะเตรียมทำอะไรเนี่ย เฮ็ดหน้ากากโรงสีพี่น้องเนี่ย ทำหน้ากากโรงสีนะคะอันนี้ตะแกรงห่อน ตะแกรงห่อนข้าวนะคะ นี่ มองนี่มองเท่เขาพี่น้อง เขาเรียกว่าเสาหลุม เสาหลุมเสาตักนี่ กำลังจะส่งแล้วนะคะ เทเสร็จแล้วก็ส่ง นี่ มีช่างเต๋าเหมือนเดิมนะคะ ฟางกำลังขีดเส้นขีดสาย กินข้าวผมก็พักผ่อนตายา นี่ อันนี้ก็แฟนเจ๊อ้วนนะคะนี่กินข้าวแล้วเขากับพักผ่อนสักวัน กินข้าวเที่ยงพึ่งแล้ว สร้างเอาไม่ใช่เนี่ย สร้างเอาเมื่อบ่ โอ้สร้างเอาเมื่อแล้วพี่น้อง ช่างอ้ำกลับแล้วนะคะ
ไปซิ่งนั่งก็มาเลย
อันนี้ก็ดูถึงที่ลุงเส้นรอไว้นะคะพี่น้อง รอไว้ใส่ลงสีเนี่ยนี่
เออมันนั่งจอก็เริ่มพันเย็นน่ะ
อาเจียวก็มาให้กำลังใจทีมช่างนะครับ
อืม
คนอีหยังกัน
เข้ามามา มามามา มามา ลายเย็นมาลูกต่อไปลูกเย็น
มามา
อืม
มามา
มามามาไปนอนนะลูกเด้อไปกินหม่ำๆนอนเด้อ
เดี๋ยวว่าไปเข้าห้องน้ำก่อนอยู่กับลุงรอแป๊บนึงนะครับ
ไปกินหม่ำๆนอนเดี๋ยวให้ป้ามาเอาเด้อ
เดี๋ยวนะคะป้าขออนุญาตไปทำธุระส่วนตัวก่อนอยู่กับลุงรอแม่พ่อก็นอนอยู่ในเฮือนพี่น้อง
อืม
<laughs>
อืม
คุณแม่ก็อยู่ในบ้านนะครับแม่นอนครับผม
เอา
คนบ่อยากนอนเพิ่นอยากรอน้ำลุงคนพี่น้อง
เอา เออ
ถามสร้างอย่างไม่เลยนะ
เออ อาปู อ่า
นอนเห็นหยังคนว่ะ
ก็เป็นแล้ว
นอนเห็นหยังครับ
เพิ่นมักละ
นอนเห็นหยังครับ
เพิ่นมักละ
นี่
เพิ่นมักละนะลูกละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กิน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ
เย็นได้เลย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ